สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ แล้วก็เจ้าของคลิปนี้นะคะก็คือท่านที่เกิดทีมวันพฤหัสนั่นเองนะคะ คงต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการพยากรณ์แบบนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบ general reading นะคะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ได้กำหนดดวงหรือเจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็การพยากรณ์ในครั้งนี้มีผลนะคะประมาณเจ็ด ขออภัยค่ะ ประมาณ เจ็ด วันนั่นเองนะคะ ก็วันที่พยากรณ์ดวงก็คือวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เขาบอกว่าทีมวันพฤหัสในช่วงนี้เนี่ยนะคะโอ้โหเส้นแบบเส้นการเงินคุณนี่น่าห่วงมากๆน่าห่วงมากๆเลยนะคะ การเงินช่วงนี้รั่วไหลมากๆ มีเกณฑ์การเสียเงินก้อนนะคะ จะต้องมีเรื่องให้ได้จ่ายนู่นจ่ายนี่นะคะ จะมีในเรื่องของการหมุนเงินที่เยอะมากขึ้นนะคะ จะลงทุนอะไรเนี่ยคิดให้ดีเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ เส้นดวงเนี่ยตกให้ตาช่างเอียงเลยนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายเยอะมากๆ มีโอกาสที่จะเป็นหนี้เพิ่มนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ มีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ ทีเนี้ยคนวันพฤหัสเนี่ยแปลกอยู่อย่างนึงนะ เวลาที่ดวงคุณตกเนี่ย เวลาที่ดวงของพฤหัสตกทีมพฤหัสตกเนี่ย มันจะตกแล้วแบบผีซ้ำด้ำพลอยอะเรื่องนู้นเรื่องนี้มันประดังประเดเข้ามา หลายๆเรื่องพร้อมๆกันเลยประมาณนี้นะคะ เนาะ คนวันพฤหัสเนี่ยเวลาที่ดวงตกเนี่ยมันก็จะตกแบบสุดจริงๆอะนะคะ หลายเรื่องมันจะเข้ามาพร้อมๆกันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนช่วงนี้เนี่ยดวงคุณเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดวงที่แบบเราต้องคิดนู่นคิดนี่อะแบกมันเป็นดวงแบกอะค่ะ แบกอะไรคะแบกรับภาระทั้งของตนเองแล้วก็ของผู้อื่นนะคะ เหนื่อยหนักมากๆ คือประมาณแบบอะไรกูก็ต้องนั่งคิดคนเดียวอะมีปัญหาเข้ามาแบบนู่นนั่นนี่สารพันสารเพประมาณนี้เลยอะนะคะเนาะคือแบบดวงช่วงนี้ของวันพฤหัสเนี่ยเป็นดวงที่พึ่งพาใครเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลย คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ดังที่แบบคำพระคำพระเลยก็คือแบบอัตตาหิอัตโนนาโถเลยแหละ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวสินะคะ ที่วันพฤหัสเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องแก้ไขปัญหาของคุณเองแล้วใช่ไหมไหนจะนู่นนั่นนี่เข้ามาต้องได้แบกแบกคิดแบบแก้ปัญหานู่นนั่นนี่ต้องคิดเยอะต้องแบบเหมือนอะไรอะไรก็กูอยู่แล้วเนี่ยยังต้องแบบไปช่วยเหลือคนอื่นอีกอะนึกออกไหมคะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบในสัปดาห์นี้นะพฤหัสเนี่ยคือแบบต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเลยแหละนะคะเนาะแล้วก็ดวงเนี่ยยังคงตกเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ดาวพุธเนี่ย เอ่อเป็นไพ่ที่แบบคู่กับไพ่งัดข้อเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงต้องบอกว่านะคะช่วงนี้ตกคำพูดนะระวังเกี่ยวกับคำพูดนะบางครั้งเนี่ยจะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ยให้ระวังนะจะผิดใจกับคนรอบข้างได้คือสิ่งที่คุณพูดออกไปอ่ะคุณอยากจะอธิบายให้มันชัดเจนแค่นั้นเองอ่ะแต่มันกลับกลายเป็นว่าคนที่เขาฟังอะค่ะมันมีความรู้สึกแบบคุณกำลังประชดนะเขาจะเข้าใจผิดไปซะอย่างนั้นอ่ะประมาณนี้เลย นะคะเนาะก็ต้องระมัดระวังคือมันมีความรู้สึกแบบวันพฤหัสอ่ะมันจะเหนื่อยหลายๆอย่างอะค่ะบางคนเนี่ยพลังงานเนี้ย energy เนี้ยมันต่อยอดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะคือเริ่มตั้งแต่ไม่เอ่อพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยไล่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะคะมีความรู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างมันนู่นนั่นนี่มันมีความรู้สึกแบบ อารมณ์มันไม่ดีอ่ะนึกออกไหมคะมันก็เลยแบบหลายๆอย่างคือเขาโดนมาเยอะค่ะทีมพฤหัสในช่วงที่ผ่านมาด้วยเนี่ยมันเลยทำให้แบบบางครั้งอะเราก็แบบ เนาะมันเผลอพูดไปอะไรที่มันแรงๆพูดตรงพูดชัดเจนพูดอะไรแรงๆไปประมาณแบบนั้นนะคะมันก็แบบอาจจะทำให้คนที่เขาฟังเนี่ยนะคะมีความรู้สึกแบบ เราพูดไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่เข้าใจแล้วเขาเข้าใจไปอีกแบบนึงได้ประมาณนี้เส้นดวงเป็นแบบนี้เลยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่า ท่านที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้ดวงตกนะดวงตกค่ะดวงอะไรที่ตกคะการเงินค่ะนะคะตกการเงินค่ะตกความรักความสัมพันธ์ค่ะการทะเลาะกับแฟนการทะเลาะกับคนใกล้ตัวการพูดกันแล้วไม่เข้าใจกันมันต้องมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เอ่อมีการพ่อแง่แม่งอนงอนง้อโกรธงอนโกรธงอนกันเกิดขึ้นกับสามีภรรยาหรือคู่รักคนรักประมาณนี้นะคะคือแบบคนวันพฤหัสมีมีความรู้สึกแบบมันต้องแบกรับภาระไว้หลายๆอย่างอะหลายๆเรื่องคนเดียวในช่วงนี้มันเลยมีความรู้สึกแบบกูเหนื่อยไปหมดเลยอะกูเหนื่อยมากเลยนะกูเหนื่อยมากเลยอะแบบ พยายามจนบางครั้งไม่อยากจะพยายามแล้วอะมันมีอารมณ์นี้เข้ามาเลยนะพฤหัส นะคะโชคลาภเนี่ยไม่ไม่ต้องถามเลยอะค่ะคือไม่ต้องเสี่ยงเลยดีที่สุดเลยนะคะไม่แทบจะไม่ค่อยมีดวงเกี่ยวกับโชคลาภสักเท่าไหร่นักนะคะเครียดค่ะแล้วก็การลงทุนเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยอยากที่จะให้ลงทุนอะไรในช่วงนี้เวลาที่แบบเขาเรียกอะไรลงทุนอะไรที่แบบเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเลยอะคุณต้องคิดเยอะๆให้มากๆเลยนะคะเนาะมีโอกาสที่จะโดนโกงด้วยนะให้เงินใครยืมไปเนี่ยก็ระวังว่าจะไม่ได้คืนนะคะได้คืนช้ามากเสียความรู้สึกมีโอกาสที่จะแบบงัดข้อกันเกิดขึ้นเหมือนกันนะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบเอ่อโดนโกงนะคะเสียผลประโยชน์ไปลักษณะประมาณแบบนี้เนาะ แล้วก็ สุขภาพนะแน่นอนค่ะความเครียดมาสักขนาดนี้นะคะทีมพฤหัสไมเกรนมาแน่นอนไมเกรนจะถามหาคุณแล้วนะ <laughs> ทีนี้ก็นะคะพอรู้แบบนี้แล้วอะค่ะเราระวังไว้นะคะแล้วก็เตรียมแบบเจลเย็นในตู้เย็นไว้เลย นะคะเนอะก็ต้องมาลองสังเกตตัวเองกันดูค่ะว่าคำพยากรณ์เป็นจริงตามนั้นไหมนะคะแล้วก็จะได้ป้องกันไว้ก่อนเนาะนะคะไมเกรนค่ะไมเกรนลงกระบอกตาเลยค่ะลงท้ายทอยเลยค่ะปวดหัวค่ะความดันขึ้นนะคะความดันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยทำยังไงดีนะคะก็ขอแนะนำจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแล้วกันนะคะว่าทีมพฤหัสเนี่ยควรเสริมบุญเสริมดวงนะคะด้วยการทำบุญนะคะบริจาคข้าวสารอาหารแห้งกับคนยากไร้นะคะแล้วก็หรือการทำบุญกับผู้ป่วยประมาณนี้ก็ได้แล้วก็กรวดน้ำให้กับเทวดาที่รักษากายสังขารคุณเองแล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองบ่อยๆเลยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะสำหรับทีมพฤหัสนั่นเองนะคะก็ถ้ายังไงแล้วแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายไปได้นะคะก็เดี๋ยวเราก็คงต้องได้ลุ้นกันทุกสัปดาห์นั่นแหละนะคะอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ถ้าเกิดพูดกันถึงโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะดวงดาวก็เดินวิปริตด้วยนู่นนั่นนี่มันฟันธงกันเป็นเป็นเดือนๆไม่ได้มันต้องดูกันเป็นแบบสามวันสี่วันหรืออาทิตย์นึงเลยประมาณแบบนี้นะคะก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันแหละนะคะเนาะสวัสดีค่ะ